มีเกียรติแน่นอนงวดน่ะ
ครับ
ครับ
ถ้ามันบ่มักหนึ่งก็แปดใส่87
ครับ
ตัวนั้นเนาะ
แค่นี้เอง
สามก็มาแห้งดิ
มันมีสองตัวเนาะบ่หั่น
ครับ
ว่าสิเอาไปแปดให้บ่ได้ให้ซ้ำ คันไปให้ไปแปดคือโดน
แต่ผมดูไปคือ 87 78 เมื่อกี้นี่ แต่ว่ามันออก 88 นะ โอ้โห สุดยอดเลย
งวดนี้ถ้ามันเจ็ดนี่บ่ เจ็ดวางบ่ได้เจ็ดอะ
ครับ
เจ็ดวางบ่ได้งวด
เด่นที่ 7
แม่น
บนหรือล่างครับพ่อ
ก็บอกว่าสิไปอยู่ล่างเนาะ ในใจเนาะ
ครับ
จะมักล่าง มัก 17 07 เลยละ แต่ 87 นี่ก็เป็นกันอยู่นะ มันออก กอดคอกันเนาะ
ครับ
เลขวิ่งนะ
เลขวิ่งก็ 7 กับ 9 เนาะ มักที่ 7 ต่อไป
อ่ะ วิ่งให้ตัวไหนงวดนี้วิ่งอ่ะ
วิ่งให้ 7 กับ 9 เนาะ
เสียงดัง เสียงดังฟังชัด
เสียงกับ 7 กับ 9 เนาะ บอกแห้งหลายมื้อ
เขาสิตื่น
เลขวิ่งให้ 7 กับ 9
ว่าแล้ว
ครับ วิ่ง
วิ่ง 7 กับ 9 เนาะ
7 กับ 9
วิ่ง 7 กับ 9
จับคู่ชน
จับคู่ มี 17 เนาะ 07 87 98 มัก 8 เนาะ อีกตัวหนึ่งอะ มักอยู่นำอยู่ดอก 8 เนี่ย 8 ก็มักอยู่ที่ 8 มันน่ะ
ครับ
แต่ว่าสิอยู่บน คือว่า
ครับ
ครับ
คือว่า 8 สิอยู่บนเนาะไป ที่บ่ทันให้เลยนี่มี 84 ตัวหนึ่งที่ชอบในใจเนาะ ในใจเนาะไปบนน่ะ
ครับ
มี 84
ครับ
85 ที่ในใจนี่น่ะ
ครับ
ที่บ่ได้ลงเลย
แต่ชอบที่สุดก็คือ 8 มัก 8 แห้ง
มัก 8 กับ 7 นี่ละ แต่ว่าตัว 7 น่ะมักแห้งที่สุด
ครับ
อ๋อ
แต่คำนวณเมื่อคืนนี่ก็บ่เห็นแล้วก็มี 8 มาติดอยู่ว่าเราไป
ครับ
8
แต่มัน 7 ยัง 73 บ่
73 บ่มีดอก
ฮะ
บ่เอา บ่มี
โอ้ 73
สามบ่มี
เพิ่นให้สามอะไรเจ้าไปเด้อ
ฝากเขาป้าโลด
ฮะ
ฝากเขาป้า
เอาสามไปฝากเขาป้าโลด
สามลางบ่มีดอกเลยในก็บ่มี
ขัดดับไปเลยบ่
พ่อไว้นี่มั่นใจว่างวดนี้ล่างบ่มีสาม
บ่มีสาม บ่มีสาม เหมารถมาทุบหำรถ
อีหยังก็
เหมารถมาทุบหำ
ถ้าล่างมีสาม
มั่นใจปานนั้นนะ
มั่นใจเต็มร้อย
ยังบ่แน่เด้ เพราะว่าสามารถอาจจะมาอยู่ที่สาม
มาก็มาบน มีอะ บ่เว้าหา แต่เว้าหามัน แม่นบ่
แม่น
เว้าหาบ่ได้
ครับ
อันบนนี่บ่แน่นอน แต่ว่าล่างนี่บ่มีแท้
สามมันนะ
แม่น
การันตี
การันตี
บ่มาแท้
บ่มีแท้
บ่มีแท้
แต่มีก็มาบ่มีดอกก็ เอาอันใหม่มาตู้หำกันโลดกันมี
โอ้ยบอกคือจังลังเลลังเลอยู่นะ
บ่ลังเลบ่มีลังเลบ่มีอีหลีสามเนี่ยเลขล่างบ่มีสามแท้
บ่ เฉพาะแต่เลขล่างนะ
แม่น
ถามว่าบนนี่กับบ่ว่า
บ่ว่ากันแต่ว่าบ่ฮู้บนเนี่ย
อ่า อืมอืม
ก็บ่ว่าสิจับคู่ไปฮอดสามบ่มีในใจเนี่ยมันบ่มีแต่ว่าสามมันขาดแล้วล่างอ่ะ
อ่า อ่า โอ้ผู้บอกอยู่ว่าหยังพุทไธสงผู้ออกอยู่กรุงเทพเด้อระวังหำเจ้าบ่เหลือเด้อ
แม่น โอ้ยหำบ่ มีเสีย รับประกันคุณภาพออกแน่นอนเราไป
อ่า
อันเลขเจ็ดน่ะ
อืม
อ่า
บ่เรื่องเจ็ดน่ะ
แต่ว่าเจ็ดบ่มาคู่สามแท้
บ่มาคู่สาม บ่มาคู่สาม
แม่นบอก
เอามาคู่หนึ่งสินะคู่แปดสินะ
ครับ ครับ
8 7ไปเนี่ย
ครับ
แต่มันไปครับมันนั่นทิมเจ็ดอ่ะครับมันทิมหนึ่งอ่ะ
เอา
มันเป็นสั่นเนาะ
ท่านผมสิเขียนเลยเด้อ
เออเอาเขียนเลย
ผมสิเขียนเลยตามนี่เนาะ
เอาบอกซาๆบอกไหม
แม่ตามนั้นละ
เดี๋ยวบอก
บอกไหม
ซาซาเด้อผมสิเขียนแล้วบอกซาซา
เอาเรียกวิ่ง
วิ่ง
มีตัวไหนแน่
เจ็ดกับเก้าเนาะ
7 9
แม่น
เน้นตัวใดวิ่ง
7กับ9
เจ็ดกับเก้า
วิ่งเน้นตัวใด
วิ่งเน้นเจ็ดเนาะ
อันนี้เจ็ด จับคู่
จับคู่8 7
ซาซา
87เนาะ
1 7
17
17
0 7
07
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ 98
เดี๋ยวรอคนที่โอ้คนเขียนบ่ทัน
อืม
07
07
อ้าวเมื่อกี้
แล้ว 98
0
98
แม่นตามตัวก็
07
สามตัวตัวใดครับ
รอจะข่าวแนวคนเขียนบ่แม่นคนพูดสิเขียนไว้โอ้เมื่อกี้หยังนะ
อืม
98 98 07 98
0 07 07แล้วก็
98
98
แมน
อ้าว98แล้วก็
สามตัว
สามตัว
3ตู้มีบ่
607
3ตู้
607
เอา 607เนาะ
แมน
โอ้ตามนี้
สามตัวเนี่ยมันมี6กับ7ตัดเลนมาแน่นอน
เมื่อกี้ว่าหยังเลขวิ่งตัวไหนนะ
1 7กับ9
ลืมเขียนว่าเขียนเอาเขียนลงไว้ข้างล่างนี่แล้วบ่ได้เขียนดอก
วิ่ง 7กับ9
แมน
ครับ
เขียนไว้ตรงมุมนี่ว่าเป็นหยังดอกเนาะเขาบ่
พอสไว้ให้วิ่ง
เสื่องไว้
ว่าดอก
ครับบอกเป็นหยังเสียงไว้ก่อน
เอา
เอา
โค้งสุดท้ายแล้ว
อันนี้เนาะให้พ่อไสวเช็ค
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายพอสวัย
โค้งสุดท้ายแล้ว
ให้พ่อไสวเช็คแน่ เช็คบ่เช็คเลยติ
ถือบ่
นะ
มันถือบ่ที่เขาเขียนไปนี่
บ่เช็คเลยติ
ถือ
ถือแล้ว
เช็คเลย
แล้ว
ว้า
เลขวิ่งมันอยู่หัวมุมท้ายขวาเนาะวิ่ง7กับ9
อย่าลืมด้วย
อย่าลืมด้วยว่าสั่น
พอสวัยเอาลงจากหน่อย
8 7
อีก นึง
ถ้าชอบ4ก็8 4ก็ได้
ครับ
พอสวัย
7 4ก็ได้ว่ากันซื้อ
เอา ลงจากหน่อย
มักเสีย
อีก ครับผม นั่นแล้ว
วิ่ง7กับ9พอสวัยมัก7
ให้ไปจะให้หลายตัว
ครับ
นะครับ
ก็ให้ไปแล้วหลายๆ เนาะ
ครับ
ให้เพิ่นไปแล้วก็ มีหาแปดก็ให้ไปดิหาเจ็ดก็ให้ไปแล้วดิ
ครับ
แต่ว่าเอานี่มันจะเป็นหลายตัวแม้กันให้ต้นเนี่ย
มักที่สุดมักที่สุด พอสวัย
เลยให้หน่อยลงก็เก่า
นี
พอสวัยบอกว่ามักที่สุดตัวใด
่
มักแห้งเลยนี่
มี17
มักที่สุดคือ17
แม่น17
ไอ้นี่คัดสรรเฉพาะแต่เลขที่พ่อไสวมักเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าสูตรเต็มมันหลายกว่านี้
แต่มันหลาย58 57มีหมดละ84พุ่นมีหมด
ฉะนั้นมื้อนี้เฮามาก็สิได้แต่เลขความชอบของเซียนเพิ่นเด้
ตัดออกแล้วนะ
แต่ว่า
ตัดออกแล้ว
ไอ้ตัวตัดคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
ครับผม
อ่ะก็มีอยู่เลขพ่อไสวก็มีอยู่ 87 17 98 07 6 07แล้วก็วิ่ง
7
7แล้วก็วิ่ง9
ครับ
เอาแค่นี้เนาะพ่อไสวเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมอาจสิมักบ่คือเพิ่นจับคู่เอาไปจับคู่เองก็ได้เนาะ
แม่น
นะครับ7กับ9เนาะนะครับ
เดี๋ยวเก่าบ่มาเก่าบ่เอาแปดใส่ เลขบนอ่ะกันบ่มาเก้าอ่ะ
บ่มาเก้าให้เอา8ใส่
แม่น
อ๋อ
แปดมาแห้งคือกันมาธรรมดาเฮ็ดมื้อคืนนี่มาแห้ง
8มาคู่กับ7ก็ได้ว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่นมันมาแห้งมันต้องมาแห้งมาแห้ง
ขอบคุณ
มีหยังฮอด FC เพิ่นแน่
บ่มีหยังดอกบ่มีฝาก
บ่มีหยังฝากบ่
ปล่อยมันออกก็ว่าเนี่ยเรียกว่าเฮ็ดสูตรใหม่เนี่ยจังซี่
อ๋อ
สูตรนี้7งวดแล้ว
แม่น
ครับเอาถ่ายชุดนะครับผม
ว่าก็เสียดายแปดเนาะ
ครับ
ก็ให้88แต่ว่ามันชนกันหลายสูตรอันนี้เจ็ดเนี่ยมันชนถึง5 6สูตร
ครับ
เจ็ดอ่ะ
ครับผม
เจ็ดสูตรชนเลย
เช่น6 7
ครับ
6 6สูตร
ยังไงพ่อก็เด่นที่7
แมนว่าเด่น8เนาะ
ครับ
เพราะ8มันเด่นถึง6สูตรด้วยกัน
ครับ
ว่าจะให้88บ่ได้ให้เสียดาย
ขันแขว
ขันเชียว
ครับ
เอา
สูตรนี้เจ็ด
ถ่ายชุดนี้นะครับ ก็
บ่มันผิดเรื่องรูนอ่ะ
ว่าที่
แต่ว่างวดนี้เถอะมันจะเป็นจังไดแต่ว่าการงวดนี้ต้องเข้าคือเก่า
เขา
คือเก่า
เขา
งวดนี้จะได้กับเขา
แม่นจังไดก็เข้าต้องมีเกียรติคือเก่า
มั่นใจเด้
มั่นใจว่ามัน
สูตรตารางมาสามเราสิถือทุบหำเลย
มันเฮ็ดมันบ่ทันผิดสักเที่ยมันเกณฑ์งวดน่ะ
ครับ
นี่งวดที่8นี่น่ะ
อืม
สูตรเนี่ย
ครับผม
สูตรผู้ซื้อมา500อาจารย์มาบอกว่าพี่แม่อาจารย์อาจารย์มาฮอดเนี่ย
ครับ
อาจารย์มาฮอดอาจารย์มานอนนี่แล้วเนี่ยนอนที่หาตามขึ้นหมดตัวมาสอนสูตรกันด้วยเนี่ย
ครับ
เพิ่นเอาน้ำ500
ถ้าชุดเดียวนี่เม็ดเดียวนี่พ่อมักในใจได้ตัวใดเม็ดเดียวนี่
มัก17
17
ตัวเดียวเลย
แม่น
กลับบ่
ก็
ครับแน่เนาะ
ผมมั่นใจว่ามันกลับเนาะ
แต่ว่าตัวเดียวนี่71 17ว่า
แม่มันได้เจ็ดเด้เพิ่นมาสอนสูตรที่นี่แล้วให้เงินเพิ่น
อืม
เพิ่นเอาน้ำ500แต่ว่าค่าโรงแรมก็
อืม
เสียเองนะเพิ่นก็มาตรงเทียบ
แต่นอนว่านี่คือ17เลยงวดนี่พ่อมั่นใจให้
บ่หันเพิ่นก็ได้8
อ่า
8กับ6
ครับ
เพิ่นเอาท้าย6
ครับ
ผมมันซื้อแต่16มันนี่บ่ได้ลงนี่นะเว้าให้ฟัง
อ่า
แต่เพิ่นเฮ็ดได้8กับ6
อ่า
อันนี้เพิ่นน่ะมัก6เพิ่นบ่มัก8อาจารย์น่ะ
ครับ เพิ่นเลือกเอาหก
เออข่อยเรียกเอา8 ข่อยบ่ได้
ครับ แต่ถ้าเลือก8นี่คือ88เลยว่าเถอะ
แม่นแต่ข่อยเรียกเอา8ว่างั้นน่ะงวดนี้เพิ่นบ่ทันโทรไปหาเพิ่นอีกจะเพิ่นเรียกตัวใด